สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำระบบ Time Attendance เป็นระบบที่ใช้ในการบริหารและควบคุมเวลาในการทำงานของพนักงาน ตลอดจนประมวลผลเวลาเพื่อเข้าสู่ระบบ Payroll ซึ่งตัวโปรแกรมเองนะคะ สามารถรองรับเครื่องรูดบัตรได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ สามารถรองรับการทำงานแบบ Flexible Time หรือกะงานแบบยืดหยุ่นค่ะ ทั้งนี้นะคะสามารถสร้างกะงานได้อย่างหลากหลายไม่จำกัด ได้ทั้งกะปกติ กะล่วงเวลาหรือว่า โอ ที นะคะ สามารถสร้างได้ที่เมนูบันทึกข้อมูลกะงาน และยังสามารถกำหนดการหักค่าจ้างกรณีที่พนักงานมีการเข้าสายหรือออกก่อน สามารถกำหนดได้ว่าหักตามจำนวนครั้งที่สาย หักตามจำนวนนาทีที่สาย หรือไม่หักค่าจ้างเลย ตรงนี้ก็สามารถกำหนดได้เช่นกันค่ะ และนอกจากนั้น กรณีที่ต้องการผูกรายได้ให้กับกะงานหรือว่าค่ากะ เช่น ค่าน้ำมันรถหรือว่าค่าอาหารต่างๆนะคะ เราสามารถกำหนดได้ และสามารถเพิ่มได้อย่างไม่จำกัดค่ะ และต่อมานะคะ กรณีที่มีในเรื่องของเบี้ยขยัน ซึ่งตัวโปรแกรมเองก็สามารถรองรับได้ นอกจากนั้นนะคะ ยังสามารถกำหนดได้ว่าจะมีการจ่ายเบี้ยขยันแบบเต็มจำนวนหรือแบบขั้นบันไดนะคะ ต้องการนับแบบสะสมหรือนับใหม่กรณีที่ไม่เข้าเงื่อนไข สามารถกำหนดเงื่อนไขในการจ่ายเบี้ยขยันได้ เช่น เงื่อนไขสำหรับการลานะคะ ว่าจะไม่ให้มีการลาเลย หรือว่ายกเว้นการลาได้บางประเภท เช่นลาพักร้อน กำหนดเงื่อนไขสำหรับพนักงานนะคะ ว่าจะต้องเป็นพนักงานรายวันรายเดือนหรือรายชั่วโมง กำหนดเงื่อนไขการบรรจุงาน ต้องผ่านการบรรจุงาน หรือผ่านการบรรจุงานมากกว่ากี่เดือนหรือกี่ปี ต้องมีเวลาทำงานมากกว่ากี่วันขึ้นไปนะคะ ไม่คำนวณให้กับพนักงานที่เข้าระหว่างงวด พนักงานที่ออกระหว่างงวด พนักงานที่ยกเว้นการรูดบัตร หรือพนักงานที่ลงเวลาผิดพลาด กำหนดเงื่อนไขการเข้างานก่อน ต้องมีการเข้างานก่อนเวลาจริงกี่นาที เงื่อนไขการเข้าสาย ต้องไม่มีการเข้าสายเลย ต้องไม่ออกก่อน หรือต้องไม่ขาดงานเลย หรือสามารถขาดได้กี่ครั้ง ตรงนี้นะคะ โปรแกรมสามารถกำหนดเงื่อนไขได้ค่อนข้างหลากหลายและครอบคลุม ซึ่งผู้ใช้นะคะ สามารถเลือกใช้ได้ตามนโยบายของบริษัทได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูในส่วนของเมนูบันทึกรูปแบบตารางการทำงาน ซึ่งตรงนี้นะคะ ใช้สำหรับบันทึกตารางงานของพนักงาน สามารถกำหนดระยะเวลาเริ่มต้นและสิ้นสุดได้ เช่น หนึ่ง อาทิตย์ หนึ่ง เดือน หรือ หนึ่ง ปี สามารถกำหนดกะงานแบบปกติหรือกะวน เช่น ทำงาน สาม วัน หยุด สอง วัน เป็นต้นค่ะ นอกจากนั้นนะคะ กรณีที่เรากำหนดกะงานเรียบร้อยแล้ว หากต้องการเปลี่ยนแปลง เราสามารถเข้ามาเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้อย่างง่ายดายค่ะ ทำให้เกิดความสะดวกและรวดเร็วในการทำงานมากยิ่งขึ้น สำหรับเมนูต่อมานะคะ บันทึกยกเว้นการรูดบัตรชั่วคราว กรณีที่พนักงานไปปฏิบัติงานนอกสถานที่ แล้วไม่มีการลงเวลาหรือว่าสแตมป์เวลานะคะ ตรงนี้อาจทำให้เกิดการประมวลผลเวลาที่ผิดพลาด ดังนั้นผู้ใช้จึงสามารถเข้ามาบันทึกยกเว้นการรูดบัตรชั่วคราวได้ สามารถกำหนดวันที่เริ่มต้นและวันที่สิ้นสุด ส่วนจำนวนวันที่ทำงานตรงนี้ตัวโปรแกรมจะกำหนดให้อัตโนมัติค่ะ ส่วนจำนวนวันทำงานตัวโปรแกรมจะคำนวณให้เองอัตโนมัติค่ะ ต่อมานะคะ เมนู Import ข้อมูลการลงเวลาการทำงาน ตรงนี้นะคะเป็นการดึงข้อมูลจากเครื่องสแกนนิ้วที่เป็น text file เข้ามาในตัวโปรแกรมเพื่อคำนวณ สามารถดึงได้ทั้งในรูปแบบ text file นะคะ หรือว่า Excel file ก็ได้เช่นกันค่ะ เมื่อดึงข้อมูลเข้ามาในตัวโปรแกรมตรวจสอบดูแล้วมีความผิดพลาด เช่น พนักงานลืมสแกนนิ้ว สแกนนิ้วไม่ครบตามจำนวนครั้ง สามารถทำการแก้ไขได้ที่เมนู บันทึกแก้ไขปรับปรุงเวลา Import Time นะคะ เพื่อให้การประมวลผลเป็นไปอย่างถูกต้อง และเมนูต่อมาค่ะ บันทึกแก้ไขปรับปรุงเวลา ตรงนี้นะคะ ใช้สำหรับแก้ไขข้อมูลการลงเวลาเข้าเวลาออก กรณีเกิดความผิดพลาดในการทำงาน เข้ามาแก้ไขตรงนี้ได้เพื่อความสะดวกและรวดเร็วค่ะ และสำหรับเมนูต่อมานะคะ เรามาดูในส่วนของบันทึกจำนวนวันอนุญาตลา ตรงนี้ค่ะ ใช้สำหรับบันทึกจำนวนวันอนุญาตลาของพนักงานแต่ละคนในองค์กรนะคะ สามารถกำหนดได้ตามอายุการทำงาน ตำแหน่งหรือว่าหน่วยงาน ทั้งนี้นะคะยังสามารถกำหนดวันอนุญาตลาเป็นวันหรือชั่วโมงก็ได้ค่ะ และต่อมาเมนูประมวลผลวันลาคงเหลือยกไปนะคะ ตรงนี้นะคะใช้สำหรับประมวลผลวันลาคงเหลือของพนักงานตอนสิ้นปีนะคะ ว่าเราจะยกยอดสะสมไปในปีถัดไป หรือคำนวณเป็นรายได้คืนให้กับพนักงาน ถัดมานะคะ เมนูประมวลผลเวลาการทำงาน ใช้สำหรับประมวลผลเวลาเข้าเวลาออกของพนักงาน ทั้งแบบกะงานปกติ และกะงานล่วงเวลาหรือว่า โอ ที รวมไปถึงการประมวลผลการขาดลามาสาย โดยอ่านข้อมูลจากการลงเวลา พร้อมทั้งสามารถระบุเดือนที่ต้องการประมวล และวันที่ต้องการประมวลผลได้เช่นกันค่ะ และสำหรับอีกหนึ่งเมนูประมวลผลเวลาเข้าสู่ระบบเงินเดือน ซึ่งรูปแบบที่ใช้ในการประมวลผลเวลาที่เข้าสู่ระบบเงินเดือนนะคะ เราสามารถกำหนดรูปแบบการประมวลผลได้อย่างอิสระ ทั้งพนักงานรายวันหรือพนักงานรายเดือนเป็นต้นค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ระบบ Time ยังมีในเรื่องของรายงาน ที่ให้ผู้ใช้สามารถเลือกดูข้อมูลได้อย่างหลากหลาย เช่น รายงานข้อมูลตารางงานของพนักงาน รายงานการขาดลามาสายของพนักงาน รายงานสรุปการทำงานล่วงเวลาของพนักงาน ตรงนี้ขอยกตัวอย่างเป็นรายงานขาดลามาสายนะคะ ดังหน้าจอนะคะ ตรงนี้แสดงรายงานการขาดลามาสายแบบสรุป เราสามารถ Export เอกสารเป็นไฟล์ต่างๆได้นะคะ หรือว่าจะ Print out ออกมาก็ได้เช่นกันค่ะ ค่ะสำหรับระบบ Time Attendance นะคะ ก็จะเป็นระบบที่ใช้ในการบริหารเวลาการทำงานของพนักงาน มีการผูกสูตร ผูกเงื่อนไขได้อย่างถูกต้องและแม่นยำ ทั้งนี้นะคะทำให้ผู้ใช้สามารถใช้งานได้ง่ายและสะดวกต่อการใช้งานค่ะ